วันนี้จะพาไปดูที่ดินนะครับ พอดีมีลูกค้าฝากขายมาอยู่ที่หมู่บ้านดวงตะวัน ขนาด หกสิบ ตารางวาเศษนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจครับ ติดถนนสองฝั่ง แล้วก็ในหมู่บ้านนะครับ มีบ้านที่กำลังเข้าไปสร้างครับ เพื่อที่จะอยู่อาศัยนะครับ คือลูกค้าเข้าไปสร้างเองค่อนข้างเยอะมากๆ ก็คือสาธารณูปโภคก็ได้ครับ เพื่อนบ้านก็ดีค่อนข้างมีเยอะ แล้วก็ชุมชนค่อนข้างหนาแน่น ประกอบกับใกล้กับสถานที่สำคัญ หรือว่าถนนเส้นหลักต่างๆนะครับ อย่างถนนเลี่ยงเมือง หรือแม้กระทั่ง เส้นศรีจันทร์นะครับ ฝั่งทางบึงหนองโคตรหรือว่ามอภาคนะครับ ที่จะตัดไปออกมิตรภาพ ก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่จริงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ คุณกำลังมองหาที่สร้างบ้านอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ผมจะขอแนะนำที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินขนาดถึง หกสิบสี่ ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านดวงตะวัน แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับคนที่มาซื้อที่ดินเปล่าสำหรับสร้างบ้านเองอยู่นะครับ อย่างเช่นใกล้ๆเราก็มีเพื่อนบ้านที่กำลังสร้างอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะครับ รวมไปถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะติดกับถนนสาธารณะนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนั้นครับ แล้วก็สาธารณูปโภคนะครับ โดยรอบนะครับ ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวครับร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ชุมชนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ในขณะที่ที่ดินขนาด หกสิบสี่ ตารางวาราคาขายอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับ ขอพิกัดแล้วก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่สำคัญนะครับ อย่างสวนสาธารณะบึงหนองโคตรนะครับ เซ็นทรัลหรือว่ามอภาคที่อยู่ใกล้ๆเองนะครับ เราสามารถเดินทางไปได้โดยไม่กี่นาทีนะครับ บ้างครับ พื้นที่ของที่ดินอาจจะยังไม่ได้เคลียร์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราไป clearing เนี่ย เราจะเห็นได้แน่ๆครับว่าพื้นที่มันจะสวยขึ้น ที่ดินแปลงนี้ก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ว่าเราไปเลือกแบบบ้านนะครับ เพื่อที่จะมาสร้าง ผมมีแบบบ้านสวยๆแนะนำให้ด้วยนะครับ ในงบประมาณการสร้างไม่เกิน แปดแสน ครับ แล้วก็รวมกับราคาที่ดินที่เราขายแล้วเนี่ย รวมกันแล้วไม่น่าจะเกิน หนึ่งจุดหก ล้านครับ นอกจากนี้นะครับ ผมยังสามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ ที่สนใจแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ สามารถให้ผมเข้ามาช่วยดูแลในการควบคุมในการก่อสร้างต่างๆได้นะครับไปยังไงนะครับ ลองทักเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันก่อนได้นะครับ หรือไปดูพื้นที่จริงด้วยกันก่อนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ